ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตงและความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง โดยทีมข่าวสวทเบตง
ขึ้นทะเบียน จี ไอ แล้วค่ะสำหรับทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลากระตุ้นส่งออกตลาดต่างประเทศค่ะนายสินิตเลิศไกลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยค่ะว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ประกาศให้ทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลาเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ของจังหวัดยะลานะคะซึ่งจะช่วยกระตุ้นการส่งออกผลไม้ไทยสู่ตลาดต่างประเทศค่ะโดยเฉพาะประเทศจีนและมาเลเซียที่จะสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจชุมชนไทยและกระจายรายได้สู่พี่น้องเกษตรกรรายย่อยนะคะเนื่องด้วยรสชาติและกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะคะทำให้ทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลานั้นมีราคาสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะก็ช่วยสร้างรายได้ให้กับจังหวัดยะลาได้มากถึง สองพันแปดร้อย ล้านบาทต่อปีค่ะทั้งนี้นะคะทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลานะคะก็ขึ้นชื่อเรื่องของรสชาติที่โดดเด่นหวานมันเนื้อแห้งละเอียดเส้นใยน้อยและยังมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะที่สำคัญยังมีเนื้อที่สีเหลืองอ่อนหรือเข้มไปตามแต่ละสายพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ก้านยาวพันธุ์ชะนีพันธุ์พวงมณีพันธุ์มูซังคิงและก็พันธุ์หนามดำหรือโอฉีนะคะซึ่งสามารถปลูกทุเรียนได้ตลอดทั้งปีค่ะแล้วก็ปลูกบนพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางตั้งแต่หนึ่งร้อยเมตรขึ้นไปตามไหล่เขานะคะแล้วก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ค่ะในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนของทุกปีแล้วก็ผนวกกับความเข้มแข็งนะคะของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ก็ได้ร่วมกันค่ะพัฒนาคุณภาพสินค้าและบรรจุภัณฑ์ทำให้ทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลาค่ะกลายมาเป็นอีกหนึ่งแหล่งรายได้สำคัญของยะลาถัดจากกล้วยหินบันนังสตานะคะที่ได้ขึ้นทะเบียน จี ไอ ไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้